ตอนนี้สถานีบางซื่อ 1:27 นาที เมื่อกี้ลุ้นใจแทบขาด ขบวนพิเศษที่ 902 ดักเจอคุณทวดได้นิดนึงค่ะ แต่ก็ตั้งใจนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชม ตอนนี้สถานีบางซื่อขบวนพิเศษ ขบวนท่องเที่ยวจากน้ำตกกำลังเข้ามา มาชมด้วยกันค่ะ
อยู่ที่ขอบทางชั้นที่2มากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับอีกสักครู่ขบวนรถพิเศษนำเที่ยว910จากน้ำตกไทรโยคน้อยกาญจนบุรีจะนำขบวนจอดในชานชาลาที่2ครับ For your safety, please stand behind the yellow line. The special excursion train number 910 from น้ำตกไทรโยคน้อยกาญจนบุรี to Bangkok will be soon arrive platform number 2. For your safety, please stand behind the yellow line. Thank you.
ชอบมากเสียงประกาศที่บางซื่อ ชัดเจนมาก ขบวนที่ 910 ค่ะ น้ำตกไทรโยคน้อย สำหรับขบวนนี้ก็จะเป็นดีเซลราง
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนครับผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือในเส้นทางรถเร็วรถ ด่วนและรถด่วนพิเศษ รถไฟฟ้าสายสีแดงเหนือและรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ครับ Welcome to บางซื่อสามเสนปลายทางสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ Next station สามเสน
ปล่อยรถแล้วค่ะ
Thank you.
ขบวนพิเศษที่ 910 น้ำตกไทรโยคน้อยสำหรับขบวนนี้ก็จะมีแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดอยากจะเที่ยว กาญจนบุรี ก็ลองสอบถามที่ 1690 ได้ เวลาที่เข้ามาที่กรุงเทพก็จะประมาณนี้ ก็จะเหลืออีกหนึ่งขบวนก็คือ 262 ที่มาจากหัวหิน ขณะที่รอทวดกลับมา 210 ค่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ได้เวลาปล่อยไปแล้วค่ะ กำลังเข้ากรุงเทพ
เดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่ 4โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ เดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่ 2โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาทางที่ 2ขบวนรถธรรมดาขบวนที่262หัวหินกรุงเทพจะเข้าเทียบค่ะ
ขบวนธรรมดาที่ 262 ค่ะ กำลังเข้าสถานีบางซื่อ แล้วก็คงจะจบที่ขบวนนี้ สำหรับการติดตามรถไฟในวันนี้ GA 4525
เดินข้ามไปมาใน
ตกใจ 262 วันนี้ได้ 4523 ค่ะ เมื่อกี้มองผิดเป็น 4525 ตอนนี้กำลังออกจากสถานีบางซื่อ กำลังจะเข้ากรุงเทพ คงต้องไปแล้วจริงๆ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ